เอาอีกแล้ว ช่างฟี่เป็นคงจริงก็เปล่าเนี่ยเราอะทำไมอัวชอบลื้อจังเลยทำไมอะ
มันเก่ามันเก่า
ฮะ
มันเก่าไม่ชอบ
อะไรมันเก่าอะช่างพี่
ลูกสูบใช้นานแล้วครับ
เย้
ไม่ก็เราไม่ได้ใช้ลูกอะไรที่มันแพงมากมาย
เออ เหรอ
แหวนเหมือนอะไรมันก็สึกตามการใช้งาน
อ๋อเฮ้ยบอกคนดูเดี๋ยวนี้เราใช้ลูกสูบแบบไหนช่างพี่
นะครับร้อยกว่าบาท
ฮะ
ร้อยกว่าบาท
ลูกแอร์เนี่ยนะเฮ้ย จริงไหมเนี่ย
ร้อยกว่าบาทครับจริง
ผมนึกว่าช่างฟี่ใส่แบบพวก แอล เอส เค ลูกเต้บ้านสวนอะไรเงี้ย
ไม่เอาครับ
ของตึงๆอะไรเงี้ย
ใช่
เย็ดเน้นเน้นแบบว่างบประหยัดขี่สักทริปสองทริปก็เปลี่ยนนะ
เปลี่ยน
ดูรวยดี
ให้มันเปลี่ยนแล้วมันก็พร้อมพลีชีพ
เออไม่ต้องบอกว่านะครับเหตุผลที่พี่วิวนะครับใช้เป็นลูกแอร์นะฮะเพราะว่ารถคันนี้กำลังอัดไม่ถึงสองร้อยนะจริงๆมันอยู่ประมาณแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบเท่านั้นเองนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ทีเด็ดนั่นก็คือเรื่องของแคมนะครับอยากได้แคมพี่ฟี่เท่าไหร่นะ
แปดห้าศูนย์ครับ
แปดห้าศูนย์นะฮะสำหรับห้าสามนะครับติดต่อพี่ฟี่ได้เลยนะครับเป็นแคมตัวเดียวกันที่พี่วิวใช้อยู่นะตอนนี้นะครับน้องๆใครที่อยากได้แคมตัวนี้นะครับห้าสามแรงๆตึงๆนะครับแบบพี่วิวนะฮะ ติดต่อช่างฟี่ได้เลยนะฮะเดี๋ยวให้พี่ปอขึ้นไว้ให้นะครับวันนี้ก็จะพามาห้าสามจริงๆจริงๆก็ถ่ายไปหลายคลิปแล้วแหละนะก็จะได้ดูภาพ footage เดี๋ยวขึ้นมาให้ดู นั่นแหละครับผมสเต็ปห้าสามจริงๆนะฮะเห็นหัวลูกสูบหรือยังล่ะเห็นแวบๆนะฮะคุณผู้ชม ก็ตอนนี้เราก็กำลังประกอบอยู่นะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะวัดกำลังอัดให้ดูนะครับว่าเฮ้ยพี่ มันเกินสองร้อยหรือเปล่าเออเฮ้ยพี่ มันไม่ถึงสองร้อยจริงๆหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวคลิปนี้จะมาประกอบให้ดูแล้วก็ อัดให้ดูเลยนะครับว่าวัดให้ดูเลยนะครับว่ามันถึงสองร้อยไม่เกินสองร้อยจริงหรือไม่นะฮะนี่นะฮะ ก็ให้พี่ฟีนะครับประกอบให้นะฮะ ก็สรุปแล้วนี่นะครับอืมเสื้อเดิมไม่มีประเคนนะฮะ ฝาเดิมนะครับไม่ได้ทำอะไรมากมายนะครับอืมมันอยู่ที่สูตรนะครับ อืมมือคนปรุงเป็นยังไงก็นั่นนะครับผมแรงตามมือคนปรุง นะฮะส่วนท่อเราก็อยู่ข้างในนะครับเชื่อมหูท่อเรียบร้อยนะฮะหลังจากที่ทริป น้องๆนะครับเมื่อ น่าจะปลายเดือนมกรานะครับที่เราไปแล้วหูท่อเรามันฉีกช่างแอร์ก็จัดการให้เรียบร้อยแล้วนะฮะวันนี้ก็จะพามาดูเครื่องในนะฮะเล็กๆน้อยๆนะครับ ถ่ายไม่ทันนะครับช่วงที่ประกอบเสื้อลูกเข้าไปนะฮะก็ติดไลฟ์สดอยู่เมื่อกี้นะฮะก็เลยนี่นะครับโชว์ฝาให้ดูหน่อยนะครับหัวเทียนเราก็ใช้เป็นหัวเทียนแบบไหนนะพี่ๆนะ
เอ็น อี เค ทั่วไปนะครับ
เอ็น จี เค ทั่วไปเหรอ
ใช่ครับ
เอ้ย สรุปว่าเรื่องที่แรงกับไม่แรงเนี่ยคือหัวใจหลักนี่คือของอะไร
ก็หลายองค์ประกอบครับ
เรื่องของ องค์ประกอบอ๋อหลายองค์ประกอบใช่ไหม เอาหัวใจหลักเลยได้ไหมพี่พี่
ใช่ครับ หัวใจหลักก็แคมก็มีส่วนครับ
อืมแคมนี้มีส่วนเยอะไหม
เยอะอยู่ครับ
อ่านั่นแหละครับ
หัว หัวลูกหัวอะไรก็มีส่วนเยอะ
อ่า มันต้อง balance กันถูกไหม
ใช่ครับ
เออ นี่แหละครับ แต่ว่าทีเด็ดจริงๆน่ะแหมอยากให้ใช้แคมตัวเดียวกันกับผมนะ อันนี้ไม่ได้ขายของนะพูดจริงๆนะ เออ เพราะว่าแคมตัวนี้แรงจริงนะครับ ผมก็ให้มีมีคนมีคน test ให้ต้องบอกว่าอย่างนี้ มีคน test ให้
Can I get a hi?
หกสิบกว่าๆวิ่งได้ร้อยห้าสิบสามนะ ในเครื่องที่เป็นลูกแอร์นะกำลังอัดไม่ถึงสองร้อยนะครับ วิ่งได้ร้อยห้าสิบสามแต่ว่าผมขึ้นสเตอร์อีกเพราะว่าผมเน้นจบเร็วนะครับ เปิดก่อนได้ปูดอะน้องๆ เปิดก่อนอยู่หัวก่อนนะครับ ยกก่อนนะครับ อืม ก็ง่ายๆว่าก็แดกก่อนได้เปรียบอะครับน้องๆ แล้วก็ฝากทิปด้วยนะครับ คนดูวันที่ สิบห้า มีนานี้ผมเห็นแบบหลายคอมเมนต์หลายคนเลยลงคลิปแบบขิงกันโนแบบเบิ้ลแล้วทำไมไม่ออกมาโน่นนี่นั่น เดี๋ยวผมจัดทริปให้เลยนะ จอบร้อยหลังเขื่อน สิบห้า มีนาวันอาทิตย์นะฮะ ปิดเทอมไปขี่รถเล่นด้วยกัน ไปกินข้าวด้วยกันนะคุณผู้ชม
ใช่ครับ
นะครับผมชิวๆนี่นะฮะ สภาพเครื่องนี่แล้วก็เรื่องโซ่ราวลิ้นหน่อยครับพี่ๆเราทำแบบไหนเนี่ยพี่ๆบอกคนดูหน่อยดิ
ก็แมนนวลครับ
แมนนวล
ใช่ครับ
<laughs> อ่ะเอาเดิมๆนะครับอ่าตัวโซ่ราวลิ้นมันจะเป็นเขาเขาเรียกอะไรนะพี่ๆเขาเรียกว่าตัวกดโซ่ใช่ไหมตรงนี้
ใช่ครับ ตัวกดโซ่เราเจาะเพิ่มมา
อ่าเราเจาะเพิ่มมาถ้าเป็นของเดิมมันจะเป็นยังไงนะ
ใช่ครับ ก็ดันจากข้างล่าง
ดันจากข้างล่างนะครับ
ใช่เป็นแรงดันน้ำมันเครื่อง
อ๋อแล้วแบบนี้มันดีกว่าไหมพี่
ก็ดีกว่าครับ
ๆเหรอมันดีกว่ายังไงครับพี่ๆครับ
ไม่พัง ไม่พัง
ไม่พังง่าย
ใช่ครับ ไม่มีโอกาสพัง
อ่าแล้วก็โอกาสหย่อนยานก็น้อย
ใช่ครับ
อ่าก็เหมาะต้องบอกว่าเหมาะกับรถที่ทำเครื่องเนาะถ้าว่าเป็นสเต็ปแบบไม่ใหญ่มากนะส่วนมากถ้าเกิดว่าเป็นลูกใหญ่เขาก็ทำแบบนี้ไหมวะ
ก็แบบนี้หมดครับ
เออมันก็แบบแบบนี้หมดนี่หว่าลืมไปเออนะครับก็จะเป็นตัวกดโซ่แบบนี้นะครับแต่มันก็แล้วแต่คนนะนะบางคนก็ไม่มีงบก็อาจจะไม่ทำก็อาจจะใช้ของเดิมก็ได้แต่ว่ามันอาจจะสึกหรอเร็วกว่าไหมพี่พี่
ใช่ครับ มันก็มีโอกาสโซ่หย่อน
อ๋อ โซ่หย่อนไวกว่า
ใช่ครับ โซ่หย่อนโซ่ยาน
อ่า อ่าอันนี้ก็เอาง่ายๆว่ามันจะยืดอายุเพิ่มขึ้นไปอีกนะนี่นะครับส่วนน้ำมันนะครับก็ได้ยินข่าวไว้ว่าว่าปั๊มใหญ่เนี่ยจะเอาออกแล้วนะครับก็จะไม่มี อี แปดห้า แล้วแต่ผมพี่ๆบอกว่า มีมีเจ้าหนึ่งใช่ไหมเขาผลิต อี แปดห้า เองถูกไหม
เนี่ย
เออก็อาจจะหาได้แต่อาจจะหายากนะใครรู้คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับแถวละแวกขอนแก่นอุดรกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดสารคาม แถวเนี้ย ปั๊มไหนมีเว้ยบอกหน่อยคอมเมนต์บอกที่ด้านล่างคลิปนี้นะคนดูผมอยากรู้ว่าปั๊มไหนมี อี แปดห้า นะครับช่วยส่งซิกบอกผมหน่อยนะผมจะไปคว้านซื้อเอานะครับคุณผู้ชมนะเดี๋ยวให้เวลาพี่ๆนะครับประกอบแป๊บหนึ่งนะฮะแล้วก็เดี๋ยวใส่ท่ออะไรเสร็จเรียบร้อยมาวัดกำลังอัดกันว่ากำลังอาจจะเกินสองร้อยไหมนะครับรอแป๊บเดียวฮะเดี๋ยวมาน้องเฉาก๊วยล่างทองพร้อมเฉิดฉายสิบห้ามีนาคมนี้
ไอ้พวกนี้นี่
เช็คความเรียบร้อยฮะ แน่ ถ้าเป็นเกียร์ว่างเนี่ยมันจะเดินหอบนะคนดู เพราะถ้าเราใส่เกียร์ปุ๊บเนี่ยใส่เกียร์ได้ไหมเนี่ย ฮะ นี่ เอาหลอดมันก็มาหมุนปะ
เอารอก็เปิด
หลอดคือลอก ค่ายังอยู่บ่เนี่ย เช็คความเรียบร้อย น็อตสเตอร์เฟียน็อตสเตอร์ค่ายตอนนั้นนะ เออ ค่ายตอนไหนวะ เฮ้ย เยาวา นี่ครับก่อนออกทริปต้องเช็คความเรียบร้อยนะครับ จุดที่สำคัญนะครับน็อตสเตอร์ยางลมยางนะฮะ น็อตอาร์มนะฮะเพลาล้อหน้าล้อหลังนะครับ สำคัญสำคัญเนี่ย เดินกระแทกนะเกียร์หนึ่งเดินกระแทก โอ้โหเสียง โอ้โหแสบมากแสบมากโอเคโอเค แน่ถ้าเดินเบาก็จะแบบนุ่มๆนะฮะหอบๆโอเค เดี๋ยวหลังจากนี้นะฮะเราก็จะ วัดนะฮะ กำลังอัดนะครับคันนี้ ซึ่งกุญแจที่เราใช้ในวันนี้ ไม่มีนะฮะ แต่เราใช้เป็นนี่ฮะ กุญแจวิเศษครับน้องๆ เออ โคตรเอาอ่ะ นะหลายคนก็ทำอย่างนี้แหละวัยรุ่นกงไก่อ่ะ มันเป็นสเต็ปนะครับมันเป็นสไตล์ เดี๋ยวจะพี่เช็คความเรียบร้อยก่อน โอ้ติดมือวะติดมือวะ แรงเหมือนเดิม นะฮะ โอ้โห สิบห้านี้เดือดแน่นอน มาเดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์นะครับแล้วก็ วัดกำลังอัดกัน ว่าคันนี้ จะเท่าไหร่กันแน่ น่าจะมืดละ โอเค มืดละ แค่นี้ครับน้องๆอยู่หัวได้ไงอ่ะ ยังงงอ่ะน้องๆ ร้อยเจ็ดห้าครับพี่
อืมเท่าเดิม
เท่าเดิมขึ้นมาหาเพราะตอนนั้นต้องบอกว่า
อืม
ร้อยเจ็ดสิบเพราะว่าตอนนั้นใช้งานไปแล้วแล้วเราไปวัดกำลังอัดเล่นนะแต่นี่คือเหมือนกับฟิตใหม่นะฟิตฟิตลูกใหม่อะไรประมาณนี้ นี่นะร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับผม อ่านี่นะฮะ พี เอส ไอ นะครับนี่คือกำลังอัดของน้องเฉาก๊วยนะฮะอ่ะโอเคคนดูเสียงก็เล้าๆประมาณนั้นครับ เดินเบาเกียร์ว่างก็จะหอบๆนะครับ เดินเบาเดินเบาใส่เกียร์ก็จะแสบๆกระแทกกระแทกนิดนึง นะฮะยังไงก็ฝากทริปด้วยก็แล้วกันนะฮะไปขี่รถเล่นกินข้าวด้วยกันสนุกสนานนะฮะสิบห้ามีนาเดือนหน้านะครับผมหนุกหนานแน่นอนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับอยากรู้อะไรกับรถคันนี้คอมเมนต์บอกที่ด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเล่าให้ฟังอีกทีนึงคลิปนี้ บอกคำเดียวว่า หูท่อไม่มีฉีกแน่นอนครับเยโดยังจืนสุดขับปืดโอ้โหย เฉาก๊วยล่างทองพร้อมโบยบิน เต็มกำจัด